อ่ะมาเริ่มกันที่เป็ดพะโล้กันก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็ดพะโล้ของเขาเนี่ยมาแบบฉ่ำๆอืมหืมหืมหืมฉ่ำไหมอืมน้ำจิ้มดีมาก
หืม
ไม่มีกลิ่นเลย หอมมาก
อืม น้ำราดเขาอะจะเป็น feel แบบเค็มอ่อนๆอะไรเงี้ยเหมือนพอมาเจอกับน้ำจิ้มที่มีความแบบเปรี้ยวอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ บอกเลยว่าทีเด็ดคือน้ำจิ้มอร่อยมาก
มันดีมากคุณผู้ชมปลาคัง
ปลาคังปลาคังโอ้โหเนื้อแบบขาวๆ
เนื้อปลา
ดูแบบดูสะอาดมาก
แล้วเมื่อกี้หั่นไปแบบมีความแบบเด้งๆอย่างงี้
อืม
อือหือ
ป่าเนาะ แล้วเวลาเขาเอามาผัดเผ็ดอะไร มันจะต้องมีความแบบรสชาติจัดจ้าน
หอมกระชายมาก
อืม เห็นหน้าอ้อนก็ต้องเห็นหน้าหมูกรอบค่ะ ดิฉันเป็นหมูกรอบ lover นะคะ วันนี้อยากจะให้ดูความฉ่ำๆนี่ นี่เลย
โอ้ยฉันได้ยินเสียงก็กรุบกรุบกรุบเป็นยังไง
ไม่เลี่ยนเลยอ่ะ
หรอ
กินไปทั้งหนัง แล้วก็กินไปส่วนที่เป็นมันแบบฉ่ำอะฉ่ำอยู่แล้วฉ่ำกำลังดีแล้วหนังกรอบมาก
อืม เออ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  ตอนแรกคิดว่าเป็นซีอิ๊วหวานแบบซีอิ๊วดำหวานแต่ว่าจริงๆแล้วคือเขาปรุงรสมาด้วยมีความเปรี้ยวๆอ่ะกลิ่นมันเปรี้ยวๆขออนุญาตว้ายเดี๋ยวดูเนื้อปลาแบบชิ้นโตมาก
อืม ดีเลย หอมเครื่องแกงมากๆ
มันเป็นแกงส้มที่แบบเปรี้ยวสดชื่น
อ่า
นี่ว่ากินแล้วมันแบบใสๆพวกผักอ่ะมันจะดูดน้ำแกงส้มขึ้นไปแบบเยอะมากๆแล้วพอแบบกินเนื้อปลาเออคู่ผักอะไร
อ่าเราก็จะได้กินแบบฉ่ำๆด้วย
รสชาติมันถึงนี่
มา